ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ไอ้นุ๊กจะหายไปตลอดกาลโอ้ยทุกคนครับช่วยกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งหลายทุกคนนะขอร้องอ่ะผมไม่อยากหายไปทุกคนผมไม่อยากผมไม่อยากอ่ะไอ้นุ๊กโอ้ยทุกคนไม่กดไลค์อ่ะทุกคนกดไลค์หน่อยเดี๋ยวผมจะให้นุ๊กกลับมาภายในสามสองหนึ่งโอ้ยกลับมาแล้วโอ้โหทุกคนขอบคุณที่กดไลค์คนนะครับผมโอ้ยเกือบตายแล้วไง ร้อนโคตรๆเลยต้องมาแช่แปลงผักเนี่ยฮะเพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยกลับมาร้อนจริงนะร้อนมากเลยประเทศไทย เฮ้ยต้องมาแช่หมูหมาเลยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงครับปีปลาเฮ้ยหน้าอะไรโอ้ยความเย็นโอ้ย นอนอาบเลย โอ้ยโอ้ยเย็นจัดเลยอ้าวจัดเลยทำไรเพื่อนเฮ้ยอากาศเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยตัวมันนี่เฮ้ยอะไรอะพวก snowman เอ้ยอันเนี้ยนั่นแหละเพื่อนนะมานี่ฮะฉันก็มาหาทางช่วยเลยช่วยอะไรอ่ะใช่เพื่อน snowman วันนี้น่าสงสารมากเพื่อนมันอ่ะมันแบบว่ามันโดนขังที่นี่ฮะต้องขังเหรอฮะต้องขังเหรอใช่ฮะผมโดนขังเอาโดนขังอ่ะพ่อมดชั่วร้ายมันขังผมขังเหรอขังทำไมอ่ะ มันบอกว่ามันจะเอาผมไปทำไอติมไอติมก็น่าก็น่าจะดีนะเฮ้ยพูดจามาหมาพูดงี้ต่อยดีกว่ากันนะ <laughs> ต่อยอะไรก็กลับมาจริงๆเนี่ยโอ้ย นี่แหละอย่างนี้นานๆอย่างเลยโอ้ยนายไม่ใช่ไม่ได้เพื่อนก็กลับมันเย็นน่ะโอ้ย แต่เลยเฮ้ย มาเพื่อตอบแทนบุญคุณให้สำหรับ snowman แล้วจะพูดไงนายเห็นพ่อมดด้วยเพื่อนพ่อมดเหรอเอานี่มิกกี้มันเดี้ยงแล้วอะฮะมิกกี้อะไรอะต่อสู้ไงโถทำอะไรแปลกๆงั้นเหรอโอ้ ให้สู้ไหมโอ้ได้เลยสงสัยจะต้องเติมพลังกับเจ้าพวกนี่นะนะเพื่อนนะ snowman ทั้งหลาย เออเออแล้วทำอะไรได้ผมนะฮะผมใช้เวทมนต์ได้ฮะเวทมนต์เหรอว้าวมันคืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เลยภาษาอะไรไม่รู้ภาษาเออ เดี๋ยวขอลองทดสอบดิ โอโอเคก่อนทดสอบเดี๋ยว เรียกว่ามันนะว่าไงนายเอ้ยพวกสายลุงอะไรแม่โอ้ยของสายลุงโอ้ขอบคุณมากเลยใช้พวกนี้จัดการพวกนี้พวกคนเอง อันนี้เพชรเหรออืมโอ้ ก็ไม่ได้แย่นะ ได้เลยพวก snowman เดี๋ยวจะช่วยเองอืม น่ากลัวเลยนายนะไอโอ้ชุดเกราะสุด โอ พี นี่หว่าเฮ้ยแต่บอกเลยว่ามันคงไม่ได้ใช้โอเคเอาล่ะเราไม่มนดีกว่าพวก snowman เจ้าเนี้ยอ่ะขอบคุณครับผมไม่อะไรเดี๋ยวช่วยเองเอาละนี่วิชาอะไรไม่รู้ เวทมนต์โอ้ อะไรเนี่ยอ๋อมันมันบอกเป็นเพื่อนไม่ใช่เพื่อนละมันไม่ใช่เพื่อนละเพื่อนเหรอ โอ้ยอีกรอบดิเพื่อนเหรอใครเพื่อนแกฮะ อะไรอัญเชิญจุ๊บโอ้ โอ้ ว้าว โอ้ยอย่างนี้แหละพอบอลเกตตายแน่แกอะไรเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่คาบิบาร่าไม่ใช่อืมโอ้ยแต่เขียนนี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะต่อไปอืมเรียกว่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวสิ ครับโอ้ ไอชาร์จอืมมันโอ้โอ้ ต่อไปอะไร ไอซ์โอ้เนี่ย <laughs> ทำไมท่ามันดูกระหลงปุ้งกันเลยอะ โอ้เอ้ยมันขวานน้ำแข็ง ว้าวตีตีน้ำแข็งเจ๋งเลยโยนทิ้งไม่ได้โถอะไรเอ่ย โอ้โอ้โอ้ไอไอสเต็ปโอ้ โอ้เดินทุกคราวน้ำแข็งเจ๋งเลยโอ้นี่แหละเอาไปฟาดตูดโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอ้ยช่วย snowman กันนี่เออช่วยอยู่ รอบแบบโอเคนี่อะไรบิศาจอืมบิศาจอเวนเจอร์ไม่ใช่ ฮึบเนี่ยอะเฮอะอะฮิโอ้โหสุดท้ายเอ้ยโอ้มันคือไอแลนเซอร์ไอแลนด์ปักเลยเอาล่ะพร้อมแล้วเจ้าพวกทั้งหลาย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้โอ้ what the hell ไม่น่ามันสู้ยาก ไอแลนด์ ไอแลนด์อุ้ย โอ้ยได้ว่ะแต่ไม่ไม่ตอบเลยเลยไอแลนด์โอ้ ไอแลนด์เออเป็นไงเป็นไงเป็นไงเออจะ ตอนจะการเออไอแลนด์ไม่ได้ขอบของเลย ไอแลนด์ ไอแลนด์โอ้เป็นไงโอ้เสียงดังเว้ย โอ้ยอ๋อ อ๋อมูละมันมันตายอืออะไรที่ไปกิน โอ้มันไปกินเป็นไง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  ไงเป็นไงโอ้โห ไอเสียงดังโว้ย โอ้ยอย่าผมผมแค่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยเออจะโอ้ยอืม มาด้วยสักตั้งโอ้ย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 โอ้มันเถื่อนจริงโอ้เอา ไอแลนด์ไอแลนด์ เราทำยังไงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรอ๋อ อ่าเออคือยังไงมันต้องแบบมี item ที่เอากลับไปได้เหรอโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหแต่มันเกิดไวมากเลยเพราะงั้นเราต้องรีบจัดการสินะแต่ว่าไม่ไหวละไม่ไหวละพร้อมละ ล่า ทำอะไรฮะทำอะไรฮะทำอะไรฮะ ทำอะไรฮะ ทำลายพื้นที่หมดแล้วฮะ ฮะอะไร <laughs> มันมันก็คุมยากไอ้ชุดเกราะเนี่ยเอ้ยอย่างกับชุดเกราะแมนไม่ใช่ โอ้โหดูมันดูมันตี อือหือ สภาพโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวหนึ่งแล้วสวยโอเค พามีสิ่งนี้จะพา snowman ไปไหนก็ได้เพื่อปลดผนึกเสียเนี่ยโอเคเลยอย่าเฮ้ยอีอย่าเฮ้ย นี่มาดิเรียกว่าการพุ่งตัวร้าวๆอัน drop มัน drop ยากจังเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยนี่ เวทมนต์มันก็ดีแต่ โอเคเออเอออะไรเราช็อตแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยอันเดียวมัน drop ยากจังเลยอืม เออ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 นี่เฮ้อเฮ้อเฮ้อเออการฟาร์มการฟาร์มนี่ใครให้เกิดใครให้เกิดฟาร์มเลยเฮ้ยตอบเถอะขอร้องเลยนะ item ไม่ใช่แบบว่าระดับ legendary นั้นแค่แบบ drop นิดหน่อยเองโอ้ snowman ไม่ต้องกลัวฉันช่วยพวกนายเองโอเควันนี้เต็มเลยนี่โอ้โหสุดยอดเอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้มันน่ากลัวเลยเลยเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงอืม เกือบไม่รอด โอ้ สุดยอดเลยโอเค เอาล่ะยินด้วยพวก snowman สี่ตัวชาวพวกนายที่จริงพ่อขอบคุณครับผม เอาล่ะเดี๋ยวส่งกันนะโอเคขอบคุณมากเลยเจ้า snowman ทั้งหลาย อ่า snowman เพชรแล้ว snowman เอ่อหน้าตาแปลกๆชัดเลยโอเคเรียบร้อยละแล้วสอนเขาไปไหนอะเพื่อนเออสักที่หนึ่งนะที่ไหนวะเออหน้าเดี๋ยวมาสักครู่หนึ่ง เอาล่ะทีนี้เราต้องไปตามหาสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ช่วยเราได้โอเค อ่ะงั้นบินไปดีกว่าเรียบร้อยเอาละทีนี้พวกสโนวี่สวัสดีครับผม อ่าที่นี่ที่ไหนอะฮะ อ๋ออันนี้ก็เป็นที่เหมือนนายไง แต่ผมรู้สึกร้อนๆจังเลยฮะไม่ต้องกลัวหรอกที่นี่ก็ปกติที่นั่นมันคือนรกไง ฮะนรกบ้าโบ๊ะปะเนี่ยไม่ได้บ้าโอเคก็ขอโชคดีแล้วกันนะ แต่ไม่ใช่ผมไงก็ช่วยแล้วไงอ่างั้นเดี๋ยว ฉันรู้พวกนายไว้น้ำแข็งก็อยู่ได้เลยนะน่ะเอ้ยหลุดในไงนะไงเอาละที่นี่อันตรายนะก็สู้ๆนะคุณหลอกผมได้ไหมฮะไม่หลอกเนี่ยเอารอดเนี่ยเพื่อไม่ให้เจ้าเวทแบบตามพวกนายนะเนี่ยลาก่อนโอ้ยก็อุตส่าห์ช่วยเอ้ยเอาละเก็บกันเลย <laughs> แค่นี้รอแล้วเพื่อกันช่วย snowman ไอ้เออไอ้บ้า <laughs> อะไร โอ้ยทำนี้ได้ไง snowman พวกนี้อาจจะมีจิตใจเออน่ะนายคิดดูสิคิดว่าไงวะถ้ามันตามทุกที่เนี่ยแล้วมันแบบเจอต้องเป็นทาสไงก่อนจริงของนายก็เลยส่งนรกซะเลยโอ้ยนานๆมันชั่วมากเลยทำไมไม่ส่งดีเอ็น <laughs> นายชั่วท่านนี่นุ่มนะอ๋อเหรอตัวทีโอ้ยพอเลยไอ้พวกนี้บ้า